เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กบไมโคร หรือนายไกรภพจันดี นักร้องรุ่นใหญ่โพสต์ระบุข้อความว่า ดูเหมือนจะมีคนบาดเจ็บรวมกันในนี้ไม่น้อย เกาะกลุ่ม add เพื่อนเอาไว้นะครับ เพื่อกระจัดกระจายแล้วจะรวมตัวกันยากผมอยากบอกว่าผมโง่เองไม่ทันเกม ไม่เคยค้าขายเลยไม่เข้าใจรูปแบบธุรกิจ กว่าจะต่อภาพจบก็ทำไปปีครึ่ง ผมเข้าไปช่วงพีเรียดสุดท้ายก่อนหมดโควิด ในช่วงที่หางานที่สองทำ ผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือรับค่าจ้างใดๆทั้งสิ้น ผมกับภรรยาเปิดบิลไปเจ็ด dealer คูณ สองแสนกว่ากับลงขันยิง ad ด้วยประมาณล้านหนึ่ง สุดท้ายเลิกทำเพราะได้คุยกับสวหลายๆคนที่เอาเงินก้อนสุดท้ายมาลง เอาบ้านรถที่ดินไปเปลี่ยนเป็นเงินมาลงจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว มีมากมายที่เครียดจน stroke สามีขอเลิก ลูกไม่คุยด้วย ครอบครัวแตกแยก ผมทำใจไปต่อไม่ได้จริงๆ คนพวกนี้รอส่งเสียงให้สังคมได้ยินอยู่นะครับถึงตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีใครเอาผิดเขาได้หรอก ผมเองก็ไม่สามารถเอาผิดเขาได้ เพราะเขาสร้างเงื่อนไขไว้รัดกุมมาก เลยได้แต่บอกว่าเขาไม่ผิดหรอก ผมมันโง่เอง หากวันนั้นรู้ว่าเปิดบิล สองแสนห้าหมื่น แล้วพูดมาตรงๆว่าเตรียมลงขันยิง ad อีก ห้าแสน คงไม่มีใครเปิดแน่ แต่การบิวให้เป็นแบบนี้มันเกิดหลังจากเข้าไปอยู่ข้างใน เมื่อเขาเช็ค ดี เอ็น เอ เราจนมั่นใจ เขาถึงจะคายตะขาบ กว่าจะเข้าใจก็มีคนตามไปหมดตัว ไม่รู้กี่พันคน เอาแค่คูณด้วย สองแสน ก็พอนะถ้าเราออกมาพูดได้ ไม่ได้พูดว่าเขาผิดอย่างไร ก็พูดว่าเราบาดเจ็บแค่ไหน แค่นี้ก็น่าจะช่วยให้คนอีกมากมีโอกาสพูด และคนอีกมหาศาลที่ไม่ต้องล้มละลาย และช่วยให้สังคมไทยเข้าใจมากขึ้นว่าธุรกิจที่ไม่ผิดกฎหมายอะไรเลย แต่กลับมีคนสูญเสียมากมายนั้น อันตรายมากกว่าธุรกิจ สิบแปด มงกุฎ และที่ไม่มีสื่อหรือหน่วยงานใดโฟกัสเรื่องนี้เพราะคนผิดที่แท้จริงนั้นคือเจ้าทุกข์ที่ไม่ทันเกมที่เรียกว่าขายออนไลน์เอง ผมรู้ว่าคนของพวกบอสเห็นคอมเมนต์ของผม ฝากไปบอกว่าบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปเอามาทดแทนกันไม่ได้ อะไรที่ทำแล้วดีก็ขอให้รุ่งเรือง อะไรที่เลวร้ายที่รู้อยู่แก่ใจขอให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN